ซางหม่น ปึ้ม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  โอ้กอนี้เป็นแบบว่าตัวแม่เป้งๆเราเลยนะ เรา ไว้ลำ เพื่อที่จะทดสอบว่าดินที่บ้านเราเนี่ย มัน จะได้ลำกี่นิ้ว อยากได้ลำใหญ่ๆ แต่ก็ไม่รู้จะไปทำอะไร แต่ก็อยากได้ไผ่ลำใหญ่ สุดท้ายแล้วลำใหญ่ก็ต้องไปผ่าซีก แต่ก็อยากได้ลำใหญ่ๆนั่นแหละ ไม่มีต้นกล้านะเพราะเราไม่ได้ทำ มันมีแค่ 4-5 กอ จนกว่าจะขยายได้เยอะ อันนี้แค่ พามาอวดให้เกียรติเฉยๆ ว่ามีไผ่ซางหม่น ปลูกที่อีสานตอนนี้อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ แล้วเราก็ อันนี้อายุปีที่สอง สองย่างเข้า3มัน ตอนนี้ลำ เกิน10 เมตรไปแล้วล่ะ ขนาดก็จะประมาณ 2-3 นิ้ว แล้วก็มาติดตามด้วยกันว่า มันจะถึง5 นิ้วไหมเพราะอยากได้ลำใหญ่ๆ